ครับก็กล่าวสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ Thiti Tharasuk ก็กลับมาพบอีกครั้งหนึ่ง อย่างที่จั่วหัวไว้เลยนะครับ ตามหัวข้อก็คือ ถ้าขายราคาเนี้ยเอามีดมาทิ่มผมเถอะ นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า จากที่ ถ้าสมาชิกเคยติดตามช่องนะครับของ ผมเนี่ยก็จะทราบว่าเที่ยวที่แล้วเนี่ยมีร้านค้าร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นร้านค้าออนไลน์ อยู่ในเว็บไซต์ออนไลน์ที่หนึ่งก็มีการลดราคา ซึ่งลดราคาได้น่าประทับใจมาก นะครับ แล้วกล้องที่หลายท่านสนใจไม่ว่าจะเป็นตัว Canon m50 นะครับ แล้วก็ตัว Canon 6D Mark II เนี่ย ได้รับความสนใจมากนะครับ หลายคนที่พลาดไปก็เสียดาย หลายคนที่ ซื้อไปก็ดีใจมาก แต่ยังเสียใจหรือดีใจได้ไม่นานนะครับ เพียงไม่กี่วัน ก็มีอีกร้านหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นร้าน ที่ทำการตลาดนะครับ ได้รุนแรง แล้วก็ใช้โปรโมชั่นที่หนักหน่วง นะครับ ออกโปรโมชั่นมาออกโปรโมชั่นมาบางทีผมตกใจเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าโปรโมชั่นน่าสนใจอย่างไร แต่ผมจะไม่บอกชื่อร้านนะครับ ให้ลองไป search เอาเองแล้วกัน ตัวแรกเนี่ยตัว Fuji X-A5 นะครับทำราคาลงมา Fuji X-A5 ราคาเท่าที่ผมเคยดู survey มาเนี่ยราคาจะประมาณ 13999 ประมาณนั้นนะครับ แต่ ราคาปรับใหม่ของตัวนี้ก็จะกลายเป็น 13900 ซึ่งก็ถูกกว่าราคาก่อนหน้านี้ อยู่ประมาณ 99 บาทนะครับ 99 บาท ก็น่าสนใจนะครับ เพราะอย่าลืมว่ากล้องตัวนี้ออกมา เมื่อต้นปี 2018 นี่เอง ก็ผ่านมาเกือบปีเองนะครับ ไม่ถึงปีดีด้วย ราคาลดลงมา ผมว่า 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวถัดไปตัวนี้หลายคนก็ชอบนะครับ ตัว Sony Alpha 510 เป็นกล้องของ Sony ที่ผมว่ามันเป็นกล้องที่เขาเรียกว่าอะไรครับ กล้องเก่าแต่ยังเก่าอยู่นะครับ กล้องเก่าแต่ยังเก่าอยู่ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ APS-C นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆที่ให้มารวมถึงสีสันที่น่าใช้ grip ที่จับกระชับมือแล้วก็สามารถ flip หน้าจอมาถ่ายเซลฟี่ได้ หลายคนที่มองกล้องนะครับประเภทนี้อยู่แล้วไม่ได้ซีเรียสกับการต่อไมค์นอก เพราะตัวนี้ไม่มีช่องต่อไมค์นอก ผมคิดว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่เหมาะสม ราคาก็ปรับตัวลงมาจากครั้งที่แล้วโดยค่าเฉลี่ยนะครับ ประมาณหลักร้อย ก็จะเป็น 11,900 นะครับ ก็ลดลง มามากกว่าตัวแรกหรือตัว Fuji นะครับ A5 XA5 ถัดไปตัวนี้นะครับ โอ้โหทำหลายท่านตกอกตกใจกันเป็นแถว เพราะว่า 6D Mark II เนี่ยนะครับ ปรับราคาลงมาจาก 40,000 นะครับ บวกลบ ไล่เทลงมา 39,000 38,000 37,000 นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ย บางทีก็รวม grip ดีที่สุดเท่าที่เคยเห็นก็ประมาณ 36,000 นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย เฉพาะตัว body อย่างเดียวเนี่ย ลงมาถึง 33,300 ซึ่งก็จะถูกกว่าอีกเจ้าหนึ่งซึ่งขายอยู่นะครับ ประมาณ 35,000 นะครับ 34,000 เศษๆเนี่ยนะครับ ก็ถูกกว่ากันพันกว่าบาทกับ 2,000 นะครับพันกว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าทำราคาได้ประทับใจ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีกล้องนะครับที่ทำการตลาดอยู่กี่ตัวกันแน่นะครับแต่ผมก็เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยที่พลาดจากเที่ยวที่แล้วอาจจะต้องมีการคิดใหม่นะครับ แต่ถ้ายังรอไหว ผมแนะนำนะครับ ถ้าไม่ได้รีบอะไรก็รอต่ำกว่า 30,000 ซึ่งผมเชื่อว่าเร็วๆนี้ได้เห็นแน่นอนนะครับ ลองดู ตัวถัดไปก็เป็นตัวนี้นะครับ มองราคาทีไรก็รู้สึกช้ำใจเล็กน้อย เพราะว่าตอนที่ผมซื้อมานะเป็นประกันศูนย์พร้อมเลนส์ kit พร้อมแบตเตอรี่ 2 ก้อน แล้วก็มี grip แท้นะครับ เป็น half case นะครับของ Sony นะครับในราคา 39,000 เศษๆนะครับ 39,000 เศษๆแต่ราคาเนี้ยเฉพาะ body อย่างเดียว ถ้าใครอยากได้กล้อง full frame นะครับ ซึ่งมีกันสั่นแล้วก็ไปใช้กับตัวเขาเรียกว่าเลนส์มือหมุนนะครับกำลังเปรียบเทียบกันอยู่ เอ๊ะ จะเอาอะไรดีระหว่าง Olympus EM5 นะครับ หรือจะ Olympus EM10 หรือจะเอา Sony นะครับ ตอนนี้ Full Frame Sony ปรับตัวลดลงมาแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าใครจะไปเลือกในตระกูล Fuji เนี่ย ถ้าไปใช้เลนส์มือหมุนแน่นอนมันใช้ได้ครับ เพียงแต่ว่าไม่มีการสั่นดังนั้นเวลาถือเราก็ต้องฝึกฝนดีๆนะครับ เพื่อให้ได้ภาพที่ออกมาสวยงาม แต่ราคานี้ก็น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีกล้อง Full Frame มาก่อน ถัดไปนะครับเป็นตัวที่หลายคนก็สอบถามเข้ามาใน Channel ก็คือ Sony Alpha 6000 นะครับ ซึ่งเป็นในซีรีส์ตระกูล 6000 ที่ราคาประหยัดที่สุดนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันครบครันนะครับที่หลายคนต้องการนะครับ ถ้าเป็นการถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็วิดีโอที่ไม่เน้นความซีเรียสมากนะผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ราคาปรับตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ ราคาล่าสุดที่เราเคยเห็นประมาณ 14,000 นิดๆ ตอนนี้อยู่ที่ 13,800 นะครับ ตัวนี้เป็น Nikon นะครับ หรือ Nikon D7500 นะครับ เป็นถ้าในตระกูลรหัสตัวนี้ก็จะเป็นเซนเซอร์ APS-C นะครับ ซึ่งโดยรวมตัวนี้ก็น่าใช้นะครับ ผมว่ามันสูสีดูดีกับตัว Canon 80D นะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่า ราคาโดยเฉลี่ยของตัว Nikon เนี่ยก็จะสูงกว่า Canon อยู่นะครับเพราะว่าเขามีกลไกทางการตลาดเป็นตัวควบคุม อ่ะตัวนี้ตัวยอดฮิตนะครับ เมื่อคืนนะครับตัวนี้นะครับของอีกร้านหนึ่งเอามาลดราคาอยู่ที่ 15,900 บาทนะครับก็ ขายหมดภายในเวลา 19 นาทีนะครับ40 ตัว แต่ตัวนี้จะเป็นการทำโปรโมชั่นซึ่งอาจจะถูกใจหลายๆคนและอาจจะไม่ถูกใจโดยเพราะผมด้วยเพราะว่าผมไม่ชอบกล้องสีขาวนะครับชอบกล้องสีดำดังนั้นเนี่ย ถ้าสีดำขายในราคา 17,000 นะครับกับสีขาวในราคา 15,400 ผมคิดว่าผมคงไม่สนใจแต่ถ้าเกิดสีดำราคา 15,400 เนี่ย ผมอาจจะยอม อะไรครับ เป็นหนี้ <laughs> เป็นหนี้เพื่อจะเอาตัวนี้มาใช้นะครับเอามาทดสอบนะครับให้ แฟนๆใน Channel ได้ดูกันว่าตัว M50 เนี่ยทดสอบลึกๆมันเจ๋งจริงไหมเอาไปใช้งานจริงๆนะครับแต่ถ้าเป็นสีขาว นะครับในราคานี้ก็คงบาย ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทาง ร้านค้าร้านนี้นะครับเคยเอาตัว body ของตัว XT20 เนี่ยมาขายในราคาต่ำกว่า 20,000 บาทแต่ก็ต่ำกว่า 20,000 บาทนิดเดียวนะครับ 19,000 นิดๆ 19,000 เศษๆไปปลายแล้วกันแต่การที่เขาเอาเลนส์ 15-45 มารวมด้วยเนี่ยผมคิดว่ามันคุ้มค่ามากเพราะเลนส์มันก็เป็นหลักพันถูกต้องไหมครับแต่เขามาบวกทำให้เลนส์ตัวนี้มูลค่าตีเป็นเงินนะครับณปัจจุบันเนี่ยถ้าซื้อขายแบบนี้อยู่ที่ประมาณ500 บาทซึ่งผมว่าคุ้มค่ามาก แต่ถ้าเกิดใครไม่สนใจอยากได้ body แล้วจะเอาเลนส์มาขาย500นี่ก็ติดต่อผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมซื้อไว้นะครับเพราะว่า body เจ้านี้เขาเคยขายถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ 19,800 หรือ 19,900 นะครับเฉพาะ body อย่างเดียวนั้นเลนส์เนี่ยก็คือน่าคุ้มค่า อย่าลืมนะครับถ้าใครไม่ใช้เอามาขายผม500 บาท <laughs> นะครับถัดไปตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากเพราะว่ากล้องตัวนี้ก็เปิดตัวตามหลังตัว Fuji XA5 มาซึ่งก็เป็น กล้องที่เขาเรียกว่า มีหลายคนพูดว่ามันคือฝาแฝดนั่นแหละมันคือ XA5 แปลงร่างนะครับโดยใช้รูปแบบของกล้อง ที่เหมือนกับดีไซน์คล้ายๆกับ DSLR ราคาต่ำสุดเท่าที่เราเคยเห็นนะครับอยู่ 16,900 ตอนนี้อยู่ 16,300 คือลดลงมาเนี่ย ประมาณ600 บาทนะครับซึ่งก็น่าสนใจถ้าใครสนใจกล้องตัวนี้นะครับก็ฟลิปมาเซลฟี่ได้แต่อย่าไปคาดหวังในเรื่องของตัว 4K นะครับ 4K ตัวนี้ถ่ายวิดีโอไม่ได้เพราะมันแค่ 15 เฟรม per sec อ่ะตัวนี้โอ้โหผมมองตัวนี้แล้วผมตกใจมาก เพราะอะไรครับ เป็นกล้อง EM10 Mark III ที่ลดราคาลงมาเยอะมากนะครับ ตอนนั้นยังแกว่งตัวอยู่แถวประมาณ 16,000 17,000 ถ้าเราไปดูราคาเลนส์นะครับ ตัวเนี้ย 14-42 เนี่ยเขาขายอยู่กันประมาณขายแยกอยู่ประมาณ 4,500 ถึง 5,000 บาท ราคามือหนึ่งนะครับ นั่นก็แสดงว่าถ้าเราซื้อในแพ็กเกจนี้เนี่ย ตัว body ก็จะประมาณอยู่ที่ 10,000 บาทเอง ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่มองกล้องรุ่นนี้อยู่นะ แต่ว่ากล้องรุ่นนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่ใช่ Weather Shield แล้วก็ flip มาถ่ายตัวเองไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถต่อไมค์นอกได้ นอกนั้นถ้าไม่ได้แคร์ในจุดนี้นะครับ ถือว่าใช้งานได้เยี่ยมเลยสำหรับกล้องรุ่นนี้ราคานี้นะครับ ถือว่าสุดยอดแต่เลนส์ตัว 14-42 เนี่ยก็ได้รับการกล่าวขานในบอร์ดนะครับว่าเสียบ่อยมากโดยเฉพาะสายแพขาดนะครับ ก็คือจะมีอาการเลนส์ซูมเข้าซูมออกตลอดเวลาโดยที่เราไม่ได้ซูมเองนะครับอ่ะตัวนี้เป็นเลนส์ยอดฮิตนะครับ ตัว 40-150 ของ Olympus ใช้ได้ทั้ง Olympus แล้วก็ Panasonic ราคานี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่น่ารักสมเหตุสมผลนะครับ ก็เป็นราคาตัวที่ต่ำสุดนะครับเกือบจะต่ำสุดและในราคาที่มีค่าเฉลี่ยนะครับ เท่าที่ผม survey มานั้นใครซื้อได้ราคานี้ถือว่าเยี่ยมนะครับ สมเหตุสมผลตัวนี้ก็ถือว่าปรับลดราคาลงมานะครับ แต่ว่าเนื่องจากเป็นเลนส์ที่มีราคาสูงนะครับ แต่ว่าก็เหมาะคือเลนส์ช่วง 70-200 เนี่ยเป็นช่วงที่ยอดนิยมมาก กับการที่จะซื้อเลนส์ขอบแดงกระบอกขาวของตัว Canon ดังนั้นเลนส์ตัวนี้มันจะไปจับคู่กับพวก 24-75 ประมาณย่านนี้นะครับ ก็คือหลังจากที่เรามีประมาณ 24-75 24-70 แล้วเนี่ยเราก็มาต่อยอดด้วยตัวนี้นะครับ มันก็จะเหมือนกับขยายช่วงในการทำงานให้มันกว้างอีก แต่ถ้าใครมี 2 24-105 นะครับ ตัวนี้อาจจะทับลายกันอาจจะไม่เหมาะสมครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ โอ้โห ผมบอกได้เลยแฟนฟูจิเนี่ยช้ำใจมากเลย เพราะว่าราคาตัวนี้นะครับ ที่เราเคยเห็นราคาต่ำสุดเนี่ยเขาอยู่ที่ 13,700 ซึ่งถูกมากแล้วนะครับ แต่ก่อนแกว่งอยู่แถวๆ 14,200 ก็ถือว่าเยี่ยมแล้ว ปรับตัวลงมา 13,700 หลายคนก็กระโจนเข้าไปซื้อเลย แต่นี่ลดลงมาจากเดิม 13,900 13,700 นะครับ ลดลงมาประมาณ700 บาทอีกนะครับ เกือบ 700 บาท ก็คือ 699 บาท ผมว่าถ้าใครเป็นแฟนคลับฟูจิผมว่า โอ้โหแบบเรียกได้ว่า เฮ้ย เราต้องของมันต้องมีจริง ๆ นะครับ เลนส์รุ่นนี้เป็นเลนส์ถึงแม้จะเป็นเลนส์รุ่นเก่านะครับ ที่มีโฟกัสช้ากว่าตัว 35 2.0R แต่ว่าข้อดีเขาคือว่าละลายหลังสุดๆไปเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ ผมว่าราคานี้ก็น่าสนใจมากนะครับ นั่นก็เป็นคลิปนะครับที่ตามชื่อเลยครับ ถ้าขายราคานี้เอามีดมาทิ่มผมเลยดีกว่า ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ